สายนาทีแห่งลำน้ำโขงไหลเป็นละลอกคลื่น ผิวน้ำเปล่งประกายระยิบระยับจากแสงของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องในยามเช้า ชาวบ้านที่อาศัยในแถบนี้นำเรือออกหาปลาเป็นประจำเหมือนเช่นเคยทุกวัน วิถีชีวิตที่เรียบง่ายได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่ เชียงคาน เชียงคานอำเภอในจังหวัดเลยเป็นเมืองเล็กๆที่มีความงามซ่อนอยู่ในความสงบอย่างแท้จริงภายใต้วิถีดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ เชียงคานมีประวัติความเป็นมายาวนานผู้คนสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบดั้งเดิมความงดงามของเชียงคานไม่ได้อยู่ที่การเร่งรีบของชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงสีดังเช่นแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆหากแต่ที่นี่ยังคงอบอุ่นด้วยกลิ่นอายของวันวานที่ยังคงสภาพเดิมๆบนถนนสายเล็กๆรอบเมืองสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าที่มีอายุมากกว่า100 ปีที่ยังคงใช้เป็นที่พักอาศัย นี่ก็คือเครื่องหมายที่บ่งชี้ว่าผู้คนณดินแดนแห่งนี้ยังคงดำรงตนอยู่ในชุมชนอย่างเหนียวแน่น ในยามเช้าผู้คนในเชียงคานยังคงตักบาตรด้วยข้าวเหนียวที่เป็นแบบเดียวกับพี่น้องชาวลาว ประเพณีอันงดงามและวัฒนธรรมที่กระทำกันสืบต่อมาอย่างต่อเนื่องเช่นประเพณีผีขนน้ำ ประเพณีเรือไหลไฟบกโบราณทำให้สถานที่แห่งนี้มีความงดงามในรากเหง้าของความเป็นอยู่ของตัวเอง
แก่บุคคลผีปู่เจ้าที่ดวงวิญญาณได้เกิด
นอกจากประเพณีที่ยังคงยึดถือปฏิบัติมาอย่างยาวนาน เชียงคานยังคงมีวัดวาอารามที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานมานับหลายร้อยปีมีศิลปะที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยวสามารถเช่าจักรยานเพื่อขับขี่ไปตามถนนหนทางสายต่างๆได้อย่างสะดวก สายน้ำโขงที่ไหลไป คล้ายกับการมีชีวิตในห้วงแห่งลมหายใจของเรา เชียงคานคือที่ที่มีความงามสุขสงบที่ทำให้เรารู้จักกับชีวิต